สวัสดีครับ อยู่กับช่องต้นจักโบกนะครับ มาเด้อครับ มื้อนี้ข้าวเย็น ข้าวเย็น เลิกงาน เบิง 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 พี่ พู้นล่ะ ฮ้อนๆ พู้นล่ะ
มันคืออะไรคะ
อันนี้ลูกชิ้นเหลือจากตู้ มาเด้อ
มันคืออะไรคะ
มันคือ <laughs> สุกี้แห้ง ลุย
บอกว่ามาม่าวะ
อื้อหือ ไข่ดาวเด้ ปกติเขาจะเป็นไข่ต้มเด้ นี่ใส่ไข่ดาวเด้ ไป ข้างตู้ ข้างตู้ พู้นล่ะ ฮ้อนๆ ของแท้